ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ นะฮะ อ่า
อ่า
รวยทุกท่านเลยนะฮะ
รวยทุกท่านเลย
น้องลีโอขอบคุณครับ
ครับ
กราบขอบคุณแม่ๆหน่อยแล้วก็พูดความรู้สึกที่มาถึงนครศรีธรรมราชเลย
โอ้ยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมทุกท่านที่อยู่งานนี้นะครับบ้านน้องลีโอนะครับผม เอฟ ซี น้องลีโอทุกๆคนนะครับผมที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะที่ที่ทำให้แบบตัวผมเองเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ตัวผมเองได้ลงมาภาคใต้
ครับ
นะแล้วแม่ ผมผมขอกลับบ้านสักอันนะ
ขอแม่จุลีเลยครับแม่จุลีมี
อ่
ขอบคุณครั
เยอะ
านี่วัน
บอุ้ยขอบคุณครับ
วันนี้ชื่นใจนะชื่นใจแทนน้องชายแล้วก็ดีใจนะทุกคนโอ้ยมีถุงด้วย โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เสื้อขอบคุณครับ
ขอบคุณ
น่ารักมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่นะ
ขอบคุณครับนะแม่ มาใช่ไหมฮะ
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เรามาใต้เนี่ยเราได้ของฝากกลับไปเยอะมากพี่ใช่
กลับไปเยอะมาก มาครับถ่ายรูปให้หน่อยครับมาเลยฮะ ครับหนึ่งสองสาม
ยายใส่ด้วยยายเข้าเลยยายเข้าเลยค่ะ
มาเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอให้รวย
ยายยายเข้าไป
สำเร็จทุกๆการงานนะครับขอบคุณมากครับ
ยายเพนเข้าไป ยายเพนเข้าไปยายเพนเข้าไป
มาเลยครับ
มานะฮะ กล้องไหนเอ่ย
ปรบมือให้กับงานวันนี้หน่อยได้ไหมครับถ้าไม่มีงานวันนี้ไม่มีไฟกับน้องลีโอนะครับ
โอเค หนูมาถ่ายกับคุณยายหน่อยนะลูก โอครับโอมาถ่ายกับคุณยายหน่อยลูก
ทีมนำของเราแม่ครูเล็กใช่ไหมฮะ
ใช่
แม่ครูเล็กนะครับแล้วก็
น้องซันครับน้องซันมาถ่ายกับคุณยายหน่อยลูก
ทุกๆท่านเลยนะครับ
ครับ
ถ่ายกับคุณยายหน่อยลูก
ได้เลยครับตอนนี้สามารถถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับเพราะตอนนี้คอนเสิร์ตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนจากใจนะครับขอบคุณครับ
ครับ
พรุ่งนี้บ้านน้องลีโออย่าลืมนะครับลพบุรีนะครับ
อ่าอันไหนในในนี้มีใครตามไปที่ลพบุรีบ้างครับยกมือหน่อยฮะโอ้ยน่ารักมากๆ
ขอบคุณมากครับ
ยกเท้าคุณยายยกเท้าแล้วมาถ่ายนะคะ
คุณยายได้ไหมครับ
คุณยายได้ไหมมา อ่ามามามา ตรงไหนเอ่ย
โบโบต่อ
เดี๋ยวก่อนก็ได้แม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แม่แม่เดี๋ยวก่อนก็ได้ให้เขาถ่ายรูปกันก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้